ค่ะพี่เพนทักทายช่วงเย็นๆค่ะ วันนี้พี่เพนพามาดู โคกหนองนามินิของพี่เพนว่าปลูกพืชอะไรไปบ้างแล้วนะคะ ก็พามาดูกันนะคะ วันนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เคยเห็นนั่นแหละค่ะ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะ ก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นผักกูด พรุ่งนี้พี่เพนจะเปิดน้ำใสนะคะ พอดีเครื่องพี่เพนเนี่ยมันจะใช้น้ำมัน วันนี้ปั๊มไม่เปิด นะคะ ผักกูดแห้งเลยค่ะ ไปขายของกลับมา นี่ แต่ก็ไม่ตายนะคะ ผักกูดเขามีเง่าอยู่ใต้ดินรับรอง ถึงเวลาแล้วฟื้นแน่นอน พรุ่งนี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็ใบกระท่อมค่ะ กระท่อมก้านแดง ส่วนอันนี้ก็เป็นข่าโผล่มาแล้วครับ ข่าอ่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ เนี่ยค่ะ ขาอ่อนโผล่มาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ รดน้ำเจ้าของมัวแต่ไปขายของ เนี่ยแหละค่ะ ขาโผล่แล้วค่ะ ปื๊ด อ่อนๆเริ่มโผล่มาแล้ว หลังจากที่โดนพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่สอง และวันที่สามนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ โอ้ ตัวนี้สวยเลยค่ะ โผล่ออกมาอย่างสวยเลย เห็นไหม เนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น เอ่อ หม่อนไต้หวันแม่ช่อนะคะ เพิ่งซื้อมาลง ตรงนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเพนให้ดูเห็นไหม นี่น้ำก็หลังจากที่โดนก็ เยอะแยะเลยค่ะ น้ำถึงนี่ที่เห็นรอยเห็นไหม แต่ทีนี้ พอฝนหยุดตกมันก็เข้าอีหลอบเดิมค่ะ ก็น้ำก็ลดเป็นธรรมดาแล้วเหย ผักบุ้งพี่เพนดึงมาเห็นไหม เดี๋ยวผักบุ้งแก้วจะเต็มตรงนี้เลยค่ะ แล้วพี่เพนก็จะลง พวกอะไรนะ บัวแดง เนี่ยค่ะ ดูชม ชมสวยมากเลย พี่นา ดู ว้าว กล้วยก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ อืม สวยเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า มาดูผักกูดที่โดนน้ำ ผักกูดที่โดนน้ำ มันจะสวยขนาดไหน ตัวนี้กล้วยแทงมาแล้วค่ะ ดินแห้งแค่ไหนก็แทงออกมา ปื๊ด มะพร้าวก็จะแรงแรงแห้งๆนิดนึง นี่ค่ะ ผักกูดที่โดนน้ำฝั่งนี้ ฟื้นตัวแล้วครับ นี่เห็นไหม ผักกูดตรงนี้ รอดแล้วตรงนี้ไม่มีปัญหา ให้เวลาเขานิดนึง แต่เขาก็ฟื้นตัวครับ ผักกูด อันนี้เป็นกล้วยที่พี่นาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ชะอมมะพร้าว ชะอมนี่บอกเลย สวยมากๆ โซนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำว้ามะลิอ่องหมดเลยค่ะ ดูชะอม ชะอมปลูกได้สวยมากเลย หนึ่งเดือนผ่านไป ขออนุญาตเรือแป๊บหนึ่งนี่ค่ะสวยเลยชะอม เห็นไหมผักบุ้งผักบุ้งแก้วพี่เพนเอามาลงฟื้นตัวแล้วค่ะแป๊บเดียวเลื้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่เพนซูมให้ดูนะ ผักคันจองหรือผักอะไรเนี่ย อีกอันหนึ่ง นี่ผักบุ้งฟื้นตัวแล้วครับใจเย็นๆเดี๋ยวเขาก็จะ ฟื้นตัวอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ แล้ววันนี้พี่เพนมาปลูกอะไรนะคะเดี๋ยวพี่เพนพาดู อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอม อ่าโซนตรงนี้ค่ะมันเป็นคัน คันที่พี่เพนยกร่องไว้เนาะ จริงๆแล้วอ่ะวัตถุประสงค์ของพี่เพนก็จะลงมะพร้าวน้ำหอมทีนี้ ทุนเราน้อยเนาะค่อยๆขยับไปทีละนิดค่ะ ยังไม่มีทุนซื้อค่ะ สี่ร่องนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็โน้มลง ตรงนาแล้วทีนี้ ทุนเรายังไม่ค่อยๆไปค่ะพันไม้แต่ละต้นนี้ก็มีแต่แพงๆใช้เวลานิดหนึ่งพี่เพนก็เลยเอาพืชอายุสั้นนะคะมาใส่ไว้ก่อนก่อนที่หญ้ามันจะขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกนี้จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์มะละกอส้มตำหมดเลยค่ะ คือตอนนี้มันยังมองไม่เห็นภาพหรอกนะคะเพราะว่า ต้นพืชมันยังน้อยอยู่ แล้วตรงมุมนี้พี่เพนก็จะลง คาเวนดิสที่อาจารย์ประกรณ์ให้มาสองต้นคู่กันเลยค่ะ เนาะนี่น้ำ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนไผ่บงหวานของเราพ่อกำลังพ่อพี่นาท่านช่วยสางกอให้นะคะเดี๋ยวจะใส่แกลบดำ ขอขออนุญาตให้เป็นคือ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้แอดยุงสถานีเกษตร พี่เพนแวะไปดู ผักสาบมาแกให้มะนาวแป้นพิจิตรมาก็เลยเอาลง ไม่ตายแล้วค่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เพนโดนลมเนาะต้านรถมาตรงนี้จะเป็นพริก พริกขี้หนูนะคะ ตรงนี้ยี่สิบสี่ต้นสองโหลพอดี การปลูกพริกขี้หนูของพี่เพนก็รองด้วย สูตรสิบห้าหนึ่งหยิบมือน้อยๆปกติก็ไม่เคยรองหรอกค่ะวันนี้พอดีมีปุ๋ยเหลืออยู่ ก็เลยต้องรองแล้วพี่เพนก็จะลงตะไคร้อีกแต่ตอนนี้พี่เพนยังไม่รู้นะคะว่า ไอ้ตรงนี้น้ำมันจะขนาดไหนก็เลยไม่กล้าลง ไม่กล้าลงพริกเต็มพื้นที่เนาะ เพราะว่าเนี่ยแค่พายุสองวันเห็นความต่างไหมคะจริงๆตรงนี้ปอเทืองพี่เพนขึ้นแล้วตรงนั้นปอเทืองพี่เพนตายหมดเลย เพราะว่ามันโดนน้ำท่วมตอนพายุวันที่สองกับวันที่สามอะค่ะ เห็นไหม ก็เลยจะประมาณนี้แหละค่ะ พี่เพนก็เลยลงมาตรงเนินๆตรงนี้หลังจากนั้นก็จะลงเป็นตะไคร้นะคะเพราะว่า ไม่กล้าลงละถ้าเป็นต้นพริกก็เสียดาย เดี๋ยวมันจะเน่าโคนเน่ารากเน่าก็ถ้าเป็นตะไคร้เรามีเยอะไม่เป็นไร เสียก็ปล่อยไป อ่าตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้เห็นไหมเป็นลงตะไคร้แล้วก็น้ำว้ามะลิอ่องทั้งโซนเลยค่ะ ที่ลงอ่าน้ำว้ามะลิอ่องพี่เป็นจะประคองต้นมะพร้าวนะคะแต่มะพร้าวยังไม่ได้มีต้นมีปลูกค่ะ ตอนนี้ก็เอา หากินจากกล้วยก่อนว่าง่ายๆ แล้วก็ลงพริกช่อไว้อะค่ะ โซนนั้นจะเป็นพริกช่อหมดเลย ฝั่งข้างจะเป็น ลิ้นฟ้าเพกาเตี้ย แล้วก็ฮอลแลนด์ กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า ประมาณนี้แหละค่ะ อ่า ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้เป็นลงเพกา แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะไว้จิ้มน้ำพริกนั่นแหละค่ะ จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่เพนพามาดูการปลูกพริกขี้หนูของพี่เพน <coughs> ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาที เนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศโคกหนองนาพี่เพน ก็ตัวนี้ยังไม่มีปัญญายกนะคะ จะเอาแก้วมังกรมาลง ยังไม่มีปัญญายกเลยค่ะ ตอไม้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่เพนพาปลูกตัวนี้แล้วกัน ใช้มือเพียวๆเลยแล้วกัน อ่า อันนี้พี่เพนได้ลองขุดหลุมพอประมาณค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเลย ปลูก ธรรมชาติเลย อันนี้พี่เพนรองสูตรสิบห้าไปแล้วเนาะ แล้วนี่เลยค่ะ ต้นพริกขี้หนูของเราดูรากสิ โอ้โห สวยงามมากเลย รากฝอยเต็มเลยค่ะ ไม่รอดให้มันรู้ไป แล้วก็ดินก็ชื้นด้วย อ่า ที่พี่เพนปลูกตอนนี้นะคะ พี่เพนจะให้มันฟื้นตัวกลางคืนค่ะ กลางคืนนี้ฟื้นตัว เดี๋ยวปลูกเสร็จรดน้ำกลางคืนฟื้นตัวแล้วก็สู้ได้ แต่ถ้าเราปลูกกลางวันแดดร้อนๆอ่ะ เขาจะตากแดดทั้งวันแล้วเหี่ยวเลยค่ะทีนี้ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ กดๆหน่อย เดี๋ยวพี่เพนค่อยมาจัดการอีก รดน้ำปลูกไม่นานหรอกค่ะ แป๊บเดียวทำแนวตามแนวที่พี่เพนลงไว้อะปลูกแป๊บเดียว เพราะว่าหลุมพี่เพนขุดหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆเนาะ อัปเดตโคกหนองนาของเพนเดี๋ยวปอเทืองแตกดอกก็จะเหลืองอร่ามสวยตรงนี้ อ่า บางคนถามว่าทำไมพี่เพนมีหน่อไม้ขายนอกฤดูเนี่ยค่ะ ดูต้นไผ่เป็นไผ่กิมซุงล้อมรอบไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรียกพ่อเลิกงานแล้วพ่อไม่ยอมเลิกงานเลย สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ พาชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ